สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์คลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูในช่วงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูกันก่อน โดยเดือนนี้นะครับจะมีดาวยกย้ายทั้งหมดสามดวง แต่จะมีการยกย้ายสี่ครั้ง โดยจะมีดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์นะครับยกย้ายอีกครั้งหนึ่ง และมีดาวเกตสุริยาตมาโคจรย้ายราศี ดาวศุกร์นะครับจะโคจรจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในช่วงประมาณวันที่หนึ่งมกราคมวันปีใหม่เลยนะครับ แล้วดาวศุกร์ก็จะย้ายจากราศีมังกรนะครับขึ้นไปราศีกุมในช่วง ยี่สิบห้า มกราคม เดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวธนูลัคนาธนูมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับ เราใช้ลัคนานะครับเป็นหลัก แล้วก็ใช้วิชาโหราศาสตร์ไทยกับการดูดวงครั้งนี้นะครับ ใช้ลัคนาเป็นหลักใครไม่ทราบใช้ราศีเกิดได้นะครับ ใช้ลัคนาธนูนะครับ มีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือ ดาวพฤหัสบดีเลขห้า ได้โคจรไปอยู่ในราศีมีน เป็นภพเรือนพันธุ ได้ตำแหน่งเป็นประทุมเกณฑ์ และได้เป็นตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งคืออุดมเกณฑ์ด้วยทำให้ชาวธนูลัคนาธนูมีในเรื่องของตัวตนนะครับ ชื่อเสียงความสำเร็จ มีโอกาสที่ตัวคุณเองจะก่อร่างสร้างตัวของตัวคุณเองได้ประสบความสำเร็จ มีณเมตตา มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุน คอยผลักดันให้กับตัวคุณประสบความสำเร็จดีมากขึ้นอีกนะครับ ทำอะไรก็เหมือนกับได้รับคำนิยมชมชอบจากบุคคลอื่นมากขึ้น การคิดการตัดสินใจการบริหารการจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง ถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น ช่วงที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรถอยหลังอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเดินหน้าอย่างเต็มที่ที่ราศีมีเป็นภพพันธุแล้วเนี่ย แปลว่าสามารถที่จะก่อร่างสร้างตัว สามารถที่จะวางแผนการ การวางระบบ การวางระเบียบ การบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของชาวปัญญาความคิดสติปัญญาต่างๆนั้น คือเขาเรียกว่าเหมือนกับโลดแล่นดี โดยเฉพาะน้องๆนักศึกษานะครับ ใครที่เรียนใครที่ศึกษาเนี่ยมีโอกาสจบการศึกษาได้ค่อนข้างสูง เพราะบางคนอาจจะเรียนไปแล้วกระท่อนกระแท่นนะครับ รู้สึกว่าเหมือนกับติดติดขัดขัดช่วงเนี้ยนะครับ มกราถึงเดือนเมษาเนี่ยมีโอกาสที่จะจบนะครับ เรียนจบได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว มีโอกาสได้บ้าน มีโอกาสได้รถ มีโอกาสได้อสังหาริมทรัพย์ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างหลักปักฐานได้ดีมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าชาวธนูเนี่ยลัคนาธนูนี่มาเต็มมากเลยนะครับ ทำให้ตัวคุณสามารถที่จะมีความสุขความสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการ ในสิ่งที่คุณปรารถนา เพียงแต่เราต้องพยายาม เอ่อ คิดจัดการบริหารทุกอย่างให้เป็นระบบระเบียบแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้น ทีนี้เรามาดูดาวอาทิตย์ดาว พุธแล้วก็ดาวศุกร์กุมลัคนาของชาว ลัคนาธนูนะครับ ดาวศุกร์กุมแค่วันเดียวก็ไม่นับแล้วกัน นับแค่ดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนาะ ดาวอาทิตย์กับดาวพุธมากุมลัคนาของชาวธนูได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์อีกหนึ่งนะครับ ดาวอาทิตย์กุมลัคเขาได้ตำแหน่ง นรเอกเกณฑ์นะครับ ส่วนดาวพุธได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์กุมลัคทำให้ชาวธนูลัคนาธนูอุดมเกณฑ์ไปอีกนะครับ ดังนั้นก็ทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีโอกาสจะติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นมากหน้าหลายตานะครับ การติดต่อการสื่อสารค่อนข้างดีนะครับ มีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีมากขึ้น มีโอกาสที่จะติดต่อสื่อสารนะครับ ทำให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จดีด้วยนะครับ ใครดีลอะไรไว้กับคนอื่นก็จะประสบความสำเร็จดีมากขึ้นนะอะไรประมาณนี้ หรือติดต่อซื้อขายค้าขายต่างๆ ก็มีโอกาสมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยชาวธนูถือว่าดีแบบรัวๆเลยนะครับ ต้อนรับปีใหม่ไปเลยนะ ดังนั้นเนี่ยก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินสำหรับชาวธนูกันบ้าง การเงินของชาวธนูคือราศีมังกรของด้วยดาวเสาร์เลขเจ็ดได้โคจรทับอยู่เป็นเกษตรบดีนะครับ อยู่ตำแหน่งนี้ ชาวราศีธนูลัคนาธนูมีโอกาสจะมีลาภมีผลที่ดี เพราะดาวศุกร์นะครับ คือดาวลาภะเนี่ยจะโคจรเข้าสู่เรือนการเงินนะ มีโอกาสจะมีโชค มีลาภที่ดี มีโอกาสที่จะมีการเงินที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น มีโอกาสที่จะมีการเงินเข้ามาแบบรัวๆสะพัด แล้วก็มีโอกาสที่จะมีการเงินนั้นเข้ามาหลายๆช่องทางได้ด้วยเนาะ แต่ก็ยังคงต้องระมัดระวังเล็กน้อย เพราะดาวศุกร์ที่ไปทับดาวเสาร์เนี่ยในทางโบราณอาจารย์บอกว่ามันเป็นคู่คู่ศัตรูหรือเส้นศัตรูกัน ศุกร์กับเสาร์เป็นเส้นศัตรูในทางโหราศาสตร์เขาก็สอนไว้แบบนั้น ดังนั้นเมื่อดาวศุกร์เนี่ยทับกับดาวเสาร์ในช่วง หนึ่งถึงยี่สิบห้า มกราคมเนี่ยคุณต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการใช้เงิน แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการให้คนอื่นยืมเงินแบบนั้นนะครับ เพราะมันจะมีความขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์ มีการขัดแย้งในเรื่องของรายได้ อะไรแบบนี้มันทำให้ ติดติดขัดขัดอะเอาง่ายๆเนาะแต่มันก็ดีนะเพราะดาวโชคลาภมันก็ไปอยู่บางทีอะเราอาจจะมีโชคมีลาภแต่มีคนมาขัดลาภขัดโชคเราก็ได้เช่นกันแต่ยังไงก็ยังถือว่าได้นะแต่แค่มันอาจจะดูวุ่นวายหรือยุ่งยากนิดหนึ่งก็ต้องพยายามค่อยๆแก้ไขปัญหาไปทีละเล็กทีละน้อยเดี๋ยวมันก็โอเคขึ้นเพราะวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะครับดาวศุกร์จะย้ายขึ้นไปที่ราศีกุมเป็นตำแหน่งเทวีโชคอยู่ในราศีอ่าไม่ใช่อุจจาวิราชนะครับเป็นอุจจาวิราชอยู่ในราศีกุมอยู่ในตำแหน่งสหัชชะสุขสามเจริญหลักอีกทำให้ได้ตำแหน่งประทุมเกณฑ์อีกรอบหนึ่ง โหชาวธนูได้ดีมากๆเลยนะครับเอ่อมันก็มีโอกาสจะมีโชคมีลาภเรื่องของการติดต่อการซื้อขายค้าขายต่างๆแล้วการเงินก็ค่อยๆดีขึ้นด้วยนะครับการเงินที่อึดอัดการเงินที่มันโฟลว์ดีแต่มันอึดอัดเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายนะครับเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นมากด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยจะมีโชคมีลาภกับในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารและมีณเมตตาที่ดีด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นชาวราศีธนูก็รับ ความดีไปแบบเต็มๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับกับในเรื่องของการงานสำหรับชาวธนูกันบ้างอิทธิพลการงานของชาวธนูก็คือราศีกันของด้วยดาวพุธเลขสี่ได้โคจรมาเป็นประแล้วกุมลัคนาธนูเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับร่วมกุมกับดาวอาทิตย์ภพเรือนสุภาอีกแปลว่าชาวธนูลัคนาธนูมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับติดต่อสื่อสารคุยงานนะครับดิวหรือดิวกับคนอื่นก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันมีณเมตตามากเลยนะครับมีอุดมเกณฑ์รองรับองค์เกณฑ์รองรับมันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วสำหรับชาวธนูมันเป็นช่วงจังหวะที่แบบฟ้าเปิดฟ้าโล่งมากๆเลยสำหรับชาวธนูเนาะพยายามเก็บเกี่ยวทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้นะครับแล้วค่อยๆทำให้มันเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีแต่มันจะมีข้อเตือนอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยพักองศาอยู่ในเรือนอลิดาวอังคารเนี่ยมาจากภพเรือนปุตตะแล้วไปอยู่ในภพเรือนอลิแล้วมาจากภพวินาศด้วยต้องระมัดระวังนะครับถอยหลังแล้วเล็งมาที่ดาวเกตภพวินาศอีกแปลว่าชาวธนูลัคนาธนูเนี่ยดวงดีทุกอย่างเลยมาเสียอยู่อย่างเดียวเรื่องอารมณ์เรื่องความรู้สึกเรื่องความคาดหวังเพราะอะไรมันก็ดูดีไปหมดแต่มันช้ามันรู้สึกว่าเราไม่ได้ดั่งใจดังนั้นเนี่ยติดอยู่เรื่องเดียวนะครับขอขออ่าเขาเรียกว่าอะไรนะขอแนะแนวทางหรือไกด์ไลน์ให้อย่างหนึ่งแล้วกันว่าอย่าใช้อารมณ์อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งที่จะเอาอารมณ์เป็นการตัดสินใจค่อยๆเป็นค่อยๆไปดวงคุณดีมากๆแล้วถ้าเราไม่ใช้อารมณ์ทุกอย่างยังคงเป็นไปตาม step ที่คุณได้รับคำพยากรณ์นี้แต่ถ้าเกิดคุณใช้อารมณ์นะครับทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดอาจจะจมละลายหายไปได้ดังนั้นมันอยู่ที่ตัวคุณทำนะครับ ดาวอารมณ์ไปอยู่ในเรือนอลิแปลว่าเราจะมี ศัตรูเรื่องของความไม่ได้ดั่งใจความรู้สึกที่อึดอัดใจนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าทุกอย่างมันดูดีไปหมดแต่เรารู้สึกว่าเราก็เร่งเราก็รีบเกินไปนะครับเพราะดาวอังคารเวลาถอยหลังเนี่ยในทางโบราณอาจารย์บอกว่าจะใช้อารมณ์มากกว่าเดิมสองเท่านะครับเล็งไปที่ดาวเกตคือดาวกระตุ้นนะครับทำให้มีความว้าวุ่นใจวิตกกังวลคิดเยอะคิดมากนะครับแบบนั้นเป็นต้นดังนั้นก็ปล่อยวางค่อยๆเป็นค่อยๆไปดวงดีแล้วไม่จำเป็นต้องรีบไม่จำเป็นต้องเร่งมากเกินไปแต่ช้าเกินไปก็ไม่ดีนะครับเพราะน้ำขึ้นก็ต้องรีบตักแต่ไม่ใช่ใช้อารมณ์นะครับแบบนั้นเป็นต้นเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานกันต่อเลย การงานของชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูเนี่ยยังคงต้องระมัดระวังนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าดาวการงานเป็นประก็แปลว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเดี๋ยวก็มีโอกาสจะสำเร็จได้มีโอกาสจะมีชื่อเสียงเกียรติยศมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการโปรโมทการเลื่อนขั้นการปรับตำแหน่งมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่สิ่งที่ทำให้ตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จขอให้คุณนะครับพยายามอดทนตั้งใจแล้วพยายามอย่าคาดหวังจนเกินไปดวงดีแล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติแล้วคุณจะประสบความสำเร็จที่ดีนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมีความสุขความสมหวังมากขึ้นความสำเร็จก็เข้าข้างคุณเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวสุภะคือดาวแห่งความสำเร็จและดาวผู้หลักผู้ใหญ่มากุมลัคนาเป็นตำแหน่งองค์เกณฑ์เขาก็ให้โชคให้ลาภให้เมตตาคุณนะครับติดต่อ พูดคุยต่างๆปิดจ็อบดีลงานได้ดีขึ้นลูกค้าอุปถัมภ์เยอะขึ้นนะครับงานต่างๆก็มีโอกาสที่จะลุล่วงไปได้ด้วยดีมากขึ้นนะครับอะไรแบบนี้มันมีแต่สิ่งดีๆมันมีแต่ความชื่นมื่นเนาะอะไรประมาณนี้แต่อย่างที่บอกว่ามันมันอาจจะตกมาตายตรงที่ใช้อารมณ์ดังนั้นอย่าใช้อารมณ์อย่างเดียวนอกนั้นคุณรอดหมดนะครับ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของความรักกันต่อเลยนะครับดาวความรักของชาวธนูก็คือราศีเมถุนครองด้วยดาวพุธเลขสี่เช่นกันไปอยู่ในลัคนาทั้งเดือนมกราแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นประและอุดมเกณฑ์ด้วย ชาวราศีธนูลัคนาธนูมีโอกาสจะมีความรักความสุขความหวังการเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวความรักมีโอกาสหวานชื่นความรักมีโอกาสพัฒนาความรักมีโอกาสได้คอมมิตเมนต์ความรักมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเข้ามาทำให้ความรักของชาวธนู เด่นปังแล้วก็แบบประสบความสำเร็จบางคนอาจจะมีการแต่งงานมีการสร้างครอบครัวนะครับมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของ คู่ครองคนรักที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีในเรื่องของความรักนั้นเติบโตพัฒนาต่อยอดน้อยสุดก็ได้คอมมิตเมนต์นะครับมากขึ้นไปหน่อยก็ได้การมั่นหมายหรือเอาสุดๆไปเลยก็ได้แต่งงานนะครับแบบนั้นเป็นต้น มีโอกาสมีความสำเร็จมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีแล้วสำหรับชาวธนูนะครับ เอ่อ เป็นอะไรที่โอเคนะ ดีแล้วสำหรับเดือนมกราปีหกหกนี้ แต่อยากจะบอกไว้นิดนึงนะครับว่า ถ้าดีแล้วอย่าจงอย่าเหลออย่าเหลิงอ่ะกับสิ่งที่เรามีนะครับ ให้เรารู้ไว้ด้วยว่าถ้ามันลำบากมันก็ลำบาก แต่ตอนมีก็พยายามเสพทุกสิ่งทุกอย่างเอาแต่สิ่งที่ดี แต่ก็ไม่อย่าลืมอย่าละเลยกับสิ่งที่มันต้องระมัดระวังนะครับ ทุกอย่างมันมีข้อดีมันมีข้อเสียหมด เพราะการกระทำของคุณ ดวงในพื้นดวงของคุณ มันมีผลหมดเลยนะครับ บางทีเนี่ยดวงจรที่ผมอ่านเนี่ยมันดีมาก แต่บางคนเนี่ยดาวมันไปกระทบดาวร้ายอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้จะดีแล้วก็ไม่ได้สุดอย่างที่ผมพูดไปซะทั้งหมดเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในดวงชะตาของแต่ละบุคคลไม่ได้ดูดวงส่วนตัว เราไม่รู้หรอกครับว่าแผนที่ชีวิตของคุณเป็นมาแบบไหน แต่ผลที่มันจะกระทบอ่ะโดยภาพพื้นรวมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากได้ไกด์ไลน์ก็ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากจะดูแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนเต็มรูปแบบหน่อย หรือต้องการข้อข้อที่ต้องระมัดระวังหรือความสำเร็จใดๆก็ต้องตรวจดูดวงชะตาควบคู่กันไปเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับชาวธนู อย่าลืมนะครับว่าอย่าใช้อารมณ์เนาะ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ